สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้กรรมตามสนองให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ประยุทธ์ติดกับดัก แพ้ภัยรัฐธรรมนูญตัวเอง รัฐธรรมนูญ 2560 ฉบับมีชัยฤชุพันธ์และคณะกลายเป็นกับดักสำคัญที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา บริหารประเทศไม่คล่องตัวอย่างยากลำบาก ทั้งที่รัฐธรรมนูญ 2560 ถูกร่างมาโดยเครือข่ายแม่น้ำห้าสาย อันมีคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าคสช.เป็นต้นทาน กับกรณีกังขาล่าสุด วาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ตามรัฐธรรมนูญ 2560 เหลืออยู่อีกกี่ปีกันแน่ เนื่องจากรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 158 ได้ระบุว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง ฝ่ายค้าน ฟันธงว่าพลเอกประยุทธ์เหลือเวลาในตำแหน่งอีกถึงแค่ 23 สิงหาคม ปี 65 เท่านั้น โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทย ได้กางรัฐธรรมนูญ คลี่เจตนารมณ์ให้เห็นอย่างชัดเจน ว่ามาตรา 158 พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่าการได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัด ว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีไม่ได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป หลังพ้นจากตำแหน่งจะต้องตีความอย่างแคบ และเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างชัดเจน ว่าการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีนั้นบุคคลดังกล่าวจะมิได้ดำรงตำแหน่งนายกติดต่อกันก็ตาม แต่หากรวมระยะเวลาทั้งหมดที่ดำรงตำแหน่งนายกของบุคคลดังกล่าวแล้วเกิน 8 ปี ก็ต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งนายก การกำหนดระยะเวลา 8 ปีไว้ ก็เพื่อมิให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไป อันจะเป็นต้นเหตุเกิดวิกฤตทางการเมืองได้ พรรคร่วมฝ่ายค้านแทบไม่ต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะชัดเจนอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามพรรคฝ่ายค้านมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 สส 1 ใน 10 เข้าชื่อยื่นให้ตรวจสอบคุณสมบัติ กรณีที่มีเหตุสงสัยเท่านั้นที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 170 หรือไม่อย่างไร โดยมีมาตรา 158 เป็นตัวตั้ง โดยคุณชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลได้ขยายความอีกหนึ่งมาตราของรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องว่ามาตรา 264 ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญมีประเด็นสำคัญอยู่2เรื่อง คือกำหนดว่าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันก่อนใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ด้วย และยกเว้นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 เหตุที่จะพ้นจากการพ้นตำแหน่งมาตรา 170 โดยกำหนดว่ายกเว้นมีข้อไหนบ้างที่จะยกเว้นกับคณะรัฐมนตรีที่เคยบริหารมาก่อน ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2560 การยกเว้นลักษณะต้องห้ามบางข้อแต่ไม่มีบทบัญญัติไหนเลยว่าจะยกเว้นมาตรา 170 เรื่องกรณีนายกอยู่ครบ 8 ปี เมื่อไม่มีการยกเว้นไว้ก็ถือว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ข้อยกเว้นมาบังคับใช้กับรัฐมนตรีที่สืบเนื่องมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ฝ่ายค้านสรุปว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแบบไร้รอยต่อตั้งแต่ 24 สิงหาคม ปี 57 ตั้งแต่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ชูสุดแขนให้เป็นนายกจากวันนั้นถึงวันนี้รวมเวลา 7 ปีนิดๆ และเมื่อถึง 23 สิงหาคม ปี 65 พลเอกประยุทธ์จะครบวาระ 8 ปี ต้องหยุดการทำหน้าที่ทันที แต่เรื่องนี้มีอีก2ทางแยก 1. วิษณุเครืองามรองนายกหัวหน้ากฎหมายรัฐบาลเคยระบุถึงการนับวาระดำรงตำแหน่งพลเอกประยุทธ์เริ่มขึ้นเมื่อรัฐธรรมนูญปี 60 บังคับใช้ คือเมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 60 ดังนั้นวาระพลเอกประยุทธ์จะครบ 8 ปีคือ 5 เมษายน ปี 68 2. วาระ 8 ปีเต็มนับจากวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกสมัยที่ 2 โดยการเลือกของที่ประชุมร่วมรัฐสภา คือวันที่ 5 มิถุนายน ปี 62 ถึง 4 มิถุนายน ปี 70 ยังเป็นปัญหาที่กวนสมาธิพลเอกประยุทธ์แม้ขณะนี้ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ตาม แต่จะกลายเป็นประเด็นเมื่อใกล้ถึงสิงหาคมปี 65 อย่างไรก็ตาม อิทธิฤทธิ์รัฐธรรมนูญ 2560 ที่เคยแผลงฤทธิ์ใส่พลเอกประยุทธ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือมาตรฐานจริยธรรมพลเอกประยุทธ์และบริวารที่ถูกฟ้องขัดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงอาทิกรณีพลเอกประยุทธ์จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญกรณีออกข้อกำหนดฉบับที่ 29 ควบคุมสิทธิเสรีภาพสื่อและศาลแพ่งมีคำสั่งคุ้มครองฝ่ายค้านฟ้องพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สบค.
มีพฤติการไม่สุจริตส่อไปในทางทุจริต ไม่ถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน และรู้เห็นหรือยินยอมให้ข้าราชการในปกครองใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีบริหารสถานการณ์โควิด -19 ผิดพลาด บิ๊กตู่หมดสภาพทุกพรรคเปิดศึกชิงนายกคนใหม่เพื่อไทยเตรียมเปิดชื่อแคนดิเดตนายกคนใหม่ว้าวแน่นอนก้าวไกลทีมพิธามาแรงคะแนนพุ่งปรี๊ดเขี่ยบิ๊กตู่ตกกระป๋อง โดยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ส่งหนังสือเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งให้กับพรรคการเมืองว่าจะเรียกว่าเป็นการส่งสัญญาณเลือกตั้งครั้งใหม่ก็ได้เพราะตามกฎหมายเดิมกำหนดให้พรรคมีเขตเลือกตั้ง 350 เขตเท่าที่มีการตรวจสอบกกต.มีหลายพรรคการเมืองที่ยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้จึงอาจเป็นการเตือนหรือส่งสัญญาณจากหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าถ้าพรรคการเมืองไม่ทำจะไม่มีสิทธิ์ส่งผู้สมัครส่วนจะมีการส่งสัญญาณถึงการยุบสภาหรือไม่นั้นก็แล้วแต่จะคิดเมื่อถามถึงแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหลังจากที่หลายพรรคได้มีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกกันไปแล้วนายแพทย์ชลน่านได้กล่าวว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยยังขอไม่เปิดเผยขอให้รอเซอร์ไพรส์ว้าวแน่นอนเพราะเปิดตอนนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยและบุคคลที่จะถูกเปิดชื่อก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่ถูกทำลายได้เพราะการเมืองขณะนี้ไม่ใช่การเมืองภาวะปกติต้องระมัดระวังตัว เมื่อถามถึงการเตรียมความพร้อมในการยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไป ตามมาตรา 152 แบบไม่ลงมตินายแพทย์ชลน่านได้กล่าวว่าตามรัฐธรรมนูญฝ่ายค้านมีสิทธิ์ที่จะยื่นในสมัยประชุมต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ฝ่ายค้านก็จะมีการพิจารณากันอยู่เพราะปัญหาบ้านเมืองขณะนี้หลายเรื่องและรัฐบาลก็ไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ซึ่งก็เป็นภาวะวิกฤตที่เหมาะสมที่จะยื่นตามมาตรา 152 แต่ยังไม่ได้ระบุวันที่แน่ชัดในการยื่นเป็นเพียงแนวทางที่ได้มีการพูดคุยกันไว้ขณะที่ทางด้านของพรรคก้าวไกลนายพิจารณ์ ชาวพัฒนาวงศ์ สส.บัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ส่งหนังสือแจ้งหัวหน้าพรรคการเมืองเตรียมความพร้อมส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสส.ในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าไม่น่าใช่สัญญาณยุบสภาเป็นเพียงการแจ้งเรื่องการสรรหาผู้สมัครสส.
ที่ต้องใช้เวลาในกระบวนการหลายอย่าง เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลจะส่งผู้สมัครสสครบ 400 เขตหรือไม่ นายพิจารณ์ได้กล่าวว่าส่งครบแน่นอนเพราะพรรคตั้งใจจะเป็นสถาบันทางการเมือง ส่วนที่บอกว่าหากแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ระบบการเลือกตั้งมีโมเดลเหมือนรัฐธรรมนูญปี 2540 และจะมีประโยชน์ต่อพรรคใหญ่นั้น ความจริง ตอนนี้ก้าวไกลไม่ใช่พรรคใหม่ เราเป็นพรรคเก่า แล้วก็หวังจะเป็นพรรคขนาดใหญ่ เราจึงพร้อมสำหรับการเลือกตั้งทุกระบบ เมื่อถามว่าประเมินความนิยมในตัวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างไร และคาดว่าจะได้สสในการเลือกตั้งครั้งหน้ากี่ที่นั่ง นายพิจารณ์กล่าวว่าตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบจนมาถึงพรรคก้าวไกล ช่วงแรกประชาชนอาจจะไม่เชื่อมั่น เพราะยังไม่เห็นผลงานหรือความสามารถ โดยเฉพาะความสามารถของนายพิธา แต่จากการทำงานหนักของเราก็เห็นว่าคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลได้สูงขึ้น โดยเฉพาะความนิยมของนายพิธาที่สูงขึ้นมาก เราจึงเชื่อมั่นว่าพื้นที่หัวเมืองทั้งในกทม.และเขตหนึ่งจังหวัดต่างๆ สสเขตของพรรคมีโอกาสชนะ เพราะพื้นที่เขตเมือง บารมีและอิทธิพลของบ้านใหญ่ หรือกลุ่มก้อนการเมืองที่อยู่ในพื้นที่มานาน ลดลงไปเยอะ ประชาชนจึงตัดสินใจ เลือกในความนิยมของพรรค หัวหน้าพรรค หรือการเลือกนักการเมืองหน้าใหม่ ที่ไม่ได้มาจากตระกูลการเมืองที่ยึดโยงกับการเมืองแบบเดิม ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลในแต่ละพื้นที่มีความเข้าใจพี่น้องประชาชนได้อย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะชนชั้นรากหญ้า เพราะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มาจากครอบครัวทางการเมือง ซึ่งนี่เป็นจุดแข็งของพรรคเมื่อรวมกับความนิยมในตัวหัวหน้าพรรคจาก 400 เขตทั่วประเทศ พรรคมีโอกาสชนะไม่ต่ำกว่า 150 ถึง 170 เขต ในการเลือกตั้งปี 62 สมัยพรรคอนาคตใหม่หลายเขตไม่ได้ชนะเลือกตั้ง แต่เราได้คะแนนแบบหายใจรดต้นคอผู้ชนะ ทั้งในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และกทม.ส่วนภาคใต้ก็ไม่ได้ทิ้ง แต่คิดว่าเป็นพื้นที่ชนะค่อนข้างยาก แต่เราก็มีพื้นที่เป้าหมายที่ตั้งไว้แล้ว นายพิจารณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และ Voice TV ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี